อย่าเลยเล่นกูหน่อยตายไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
อย่าเลย
ไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
เพื่ออะไร
เหี้ยบัตรมีตีนะเว้ย
ไม่ต้องไปอะไรเว้ยไม่ต้องไปพิมพ์เว้ยเพราะว่ามันพิมพ์ไปเหมือนเราไปร้องอ่ะเข้าใจใช่ปะ ยิ่งเราพิมพ์เหมือนเราไปร้องอ่ะแบบแพ้แล้วร้องอะไรเงี้ยน่ะเห็นปะ เนี่ยจะเทรดอีกแล้วจะเปลี่ยนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่เฉยดิ
เอางี้พลาดตรงไหนจำไว้แล้วก็อย่าพลาดที่เดิมซ้ำเดี๋ยวเรามาคุยกันแค่นั้นแหละใครพลาดตรงไหนอะโอเคปะ
โอเคครับ
ว่าไงเมื่อ
ขอแค่อย่างเดียวอย่าหลุดแค่นั้นแหละอย่าเป็นตัวหลุดให้เขาอุ้มฟรี
เล่นพูดเท่าไหร่นะครับ
ในวอลมี31คนละ
9 9 ต่อ
เดี๋ยวรอก่อนเซริวจะเข้ากำลังเข้า แล้วใครแคสอีกนะ
แจ็ค
สองคนเป็น3 2
3 3
3 3
แล้วก็ใครคน
เช็คตัวบัคกันหมดยังเช็คตัวบัคกันหมดยัง
เออครบแล้วเพราะว่า RK
ใช่หมดแล้วใช่หมดแล้วใช่หมดแล้ว
เออว่ะใช่ใช่
เน็ตมันล่มเป็นธรรมดาเพราะว่าวันนี้ฝนตกบ้านผมอ่ะ
ใครยังไม่ได้เช็คตัวบัคเช็คกันด้วยเด้อ
แข่งกันหน่อยเว้ยได้เสียได้เสียเว้ย ไปนี้ใครชนะเว้ยเอาหน่อยเว้ย
อย่าตีนะไอ้สัตว์
ปรับ volume ไมค์ทิ้งไว้หน่อยดีกว่าว่ะเฮียเมื่อวานไมค์จมจัดเลยพี่อะ ประมาณนี้นะเอาไมค์ประมาณนี้นะ ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย อาจจะเบาหน่อยนะแต่เวลาตะโกนมันจะได้เสียงมันจะได้ไม่จม
เออพี่ก๊อต
ว่าไงว่าไงเขือ
ผมว่าถ้าสมมุติเราชนะไฟพี่ไปดักลงมาทะเลทรายก่อนดีกว่าแล้วถ้าเห็นชื่อเพื่อนเกมค่อยโยกไปคุก
ได้งั้นพี่ดักทะเลทรายก่อนก็ได้
ก็คิดเหมือนผมเลยผมก็ว่างั้นดี
ว่าถ้าสมมุติว่าเราไปรอคุกเลยแล้วเราแบบเรากว่าเพื่อนกว่าตำรวจเขาจะแบบเจลเพื่อนทำอะไรคดีเพื่อนอ่ะมันเพื่อนเขาคงมารับก่อนอ่ะ
ได้แต่ต้องมีปืนไปด้วยนะเพราะว่าไม่งั้นกูเอามันน่าจะเอาไม่แบบ น่าจะช่วยน่าจะฆ่ามันยากอะถ้าไม่มีปืนอะ มันก็จู้ของมันไปเรื่อย
ถ้าไฟชนะแล้วไม่เก็บตัวหลุดไอ้เก็บปืนบนรถ48กระบอกมันก็ปืนมันก็รอดแปด
ปืนเรา อยู่บนรถประมูลหมดเลยปะหรือว่าต้องให้พี่ยกไปเล่นกลุ่มใหญ่เพราะพี่ยกไม่ได้
ไม่เดี๋ยวพี่จะไปนี่พี่จะไปช่วยคุกพี่จะไปช่วยคุก
นั่นแหละพี่ไปเล่นคุกก็ได้พี่ยก
พี่ยกไม่อุ้มวันนี้พี่ยกไม่อุ้ม
ไม่อุ้มไม่อุ้มเดี๋ยวต้องไปช่วยคุกไอ้ใจกูอยากให้ไอ้ฟิล์มไปกับกูด้วยนะพูดถึงอ่ะ หรือว่าเมบีไปอยู่ช่วยกูป่ะคุกใหญ่อ่ะ
รถจี๊ปไปกรุ๊ปใหญ่ไหมล่ะ
เฮ้ย
มา
ใครล่อมันมาไวะไอ้เหี้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เป็นไรตั้งสติตั้งสติ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจออะไร
ตั้งสติ
อย่าเมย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 
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้ว
อย่าเมินนะอย่าเมินนะอย่าเมินนะ
ไม่มีพร้อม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 มึงพร้อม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 หน่อยมึงพร้อม
ดี
อย่าเมินอย่าเมิน
ไม่ลงเลยมึงลงเลยก็ได้มึงลงเลยก็ได้
ลงเลยลงเลยลงเลยเพื่อนล่วงแล้วลงเลยลงเลยลงเลย
รถระเบิดนะรถระเบิดนะรถระเบิด
เลยเอ็มดีลงเลย
พี่เปาลงเลยพี่
รถระเบิดนะรอฟัง
เราเล่นยังไงเนี่ยไอ้สัตว์
เล่นยังไง
ขนาดระเบิดวะขนาด
อะไรวะ
ต้องเล่นต้องเล่น
เพื่อนอยู่ข้างหน้า
กรุ๊ปก่อน MD กรุ๊ปก่อนกรุ๊ปก่อนกรุ๊ปก่อน MD กรุ๊ปก่อน
มึงลงกลุ่มใหญ่ก่อนมึงกลุ่มใหญ่ก่อนมึงลงกลุ่มใหญ่ก่อน
ลงมาลงมาเฮ้ยใครโดนทุบอ่ะเพื่อนโดนทุบเพื่อนโดนทุบ
มึงอย่าหลุดออกไปข้างนอกนะมึงฟังกูมึงอย่าหลุดเล่นอย่าหลุดเล่นคนเดียวมึงเล่นกับเพื่อน MD เล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อน
โดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนตาม
เล่นกับเพื่อนมาขึ้นมาเล่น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 ยัดเลยยัดเลยยัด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 
ยัดมันยัด
เว้ยเป็นเชี่ยอะไรมึงเว้ยเป็นเชี่ยอะไรเหี้ยเสียเลยเว้ย เชี่ยเลยมึงจะถือกล้องทำเว้ยอะไรไอ้กระจอกมึงเป็นเชี่ยอะไรเหี้ยไก่ทองไอ้เหี้ย
ยัดเลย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 เล่นกูหน่อยตายไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
ตายไปเลย เหี้ยไก่นางเหี้ยหมอรอบกัดไอ้เหี้ยหมอรอบกัด เหี้ยหมอรอบกัดคุยเหี้ยหมอรอบกัด
ชุบอยู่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 ชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยบัง
มันออกมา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 
จูเพื่อนจูเพื่อนจูเพื่อนขาดจะเลยมันขาดจะเลยมันขาดจะเลยมันขาดจะเลย
อย่าลืมชุบเพื่อน
จูเพื่อนก็มามีก็มามีก็มาจูเพื่อนกันนะจูเพื่อน
อย่าเลยอย่าเลย
จูเพื่อนจูเพื่อน
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเลยยัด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  เล่นกูหน่อยเล่นกูหน่อยพี่ก๊อตยัดเลยพี่เอาแม่งเอามัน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 ไหว
มึงจะถึงอย่าลืม
กระจอกเหี้ย
เอาตัวมาเอาตัวมา
เป็นเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์
เพื่ออะไร
เหี้ยหมาลืมตีนะเว้ยเหี้ยหมาลืมตี
ตายเองไม่ไหวเราพี่จะตายอยู่พี่เจอ
เยอะข้างหลังอย่าเล่นเยอะดันขึ้นมาเล่นข้างหน้าข้างหลังอย่าเล่นเยอะดัน เอ็มดีเอ็มดีดันขึ้นมาหน่อยข้างหลังมึงอย่าเล่นเยอะเอ็มดีข้างหลังมึงอย่าเล่นเยอะมึงขึ้นมาเล่นข้างหน้าด้วยเอ็มดีมึงขึ้นมาเล่นข้างหน้าด้วย
อย่าเงียบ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 ชุบด้วยชุบด้วยใครตายชุบใครตายชุบ
มาขึ้นมาแล้วโซนมาขึ้นมาแล้วโซน
ชุบ พี่ไทยโง่โง่ไก่กินน้ำมัน
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
ไก่กินน้ำไหวไก่กินน้ำไหว
ไก่กินน้ำไหว
ไอ้เหี้ย
มันจะแพ้เร็วเฮ้ยเพื่อน มันจะแพ้เร็วมึงฟังกูนะ มันจะแพ้เร็ว
ว่ามาเลยรีบเข้าตรงกลางรีบเข้าตรงกลางเพื่อน มันรีอยู่มันรีอยู่ไหวไหว
อยู่เฮียโง่เนี่ยเฮียโง่เนี่ย
ออก
มาต่อมา
เข้าไปเล่นไหนดิ
โลโลโลพี่ก๊อตอ่ะลงเกมนะพี่ชาย
ครับน้องพี่ไอ้เหี้ยเอาหนุกนะ โหยเอ้ยมันเข้ามาได้ไงไหวสัตว์ มันมาได้ไงไหวเอ้ย ไอ้สัตว์เลย
นี่ใครวะเนี่ยไอ้ก๊อตเหมือนไอ้ก๊อตเลย
กูพี่หมัด
สู้ๆน้อง
ชุบกูหน่อยพี่หมัดชุบหน่อยพี่
ได้หมดยังได้หมด
ข้างในมันเป็นที่ปิดอะแล้วข้างนอกเป็นที่เปิดอะแม่งโคตร position แม่งโคตรดีอะ
ไหว โอ้แต่โดน
โดนเลยเปล่า
เอาศพไปเอาศพไปเอาศพไปเอาศพ
ตรงนี้ไกลเลย
ดันออกมาดันออกมาน้องดันออกมาดันออกมาออกมาดันออกมาดันออกมามึงไหวดันออกมาเว้ย ดันออกมาดันออกมา ดันออกมามึงไหวมึงไหวมึงไหวเพื่อนตรงนี้เพื่อนตรงนี้มองไกลๆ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 ไหวชุบไปชุบไป ชุบไปตรงนี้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 
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้เลยกูเลยกูยื้อไว้ไม่มีเฮียเลยเอานะกูตาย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 
ควาย
ไอ้สัส
กูสาบานเลยพี่กูเกิดแพ้กูไอ้เหี้ย
สวย สวย
จอกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงไม่โอ้โห
ไก่เดือนเทนนิ่งไอ้
มันออกมาแล้ว
สั่งคนออกมาสั่ง
มันออกมาเยอะแล้วน่ะ
รีตรงนี้รีให้หมดตรงนี้ให้หมดรีเลยไหวจัดไหวจัด
เฮ้ย ออกมาแล้วออกมาแล้ว ฟังกู
เหี้ยอะไรไอ้สัส
เสียไม่ได้
ไอ้กระโดดไปไหนไอ้เหี้ยก้อนไปไหนโอ้ย
มึงหนีเหรอหนี
มึงไหว
ไปไหนเหี้ย
ไปไหนไอ้เหี้ย
ไปไหนพี่ต๊อบ
พี่ก๊อตไปไหนพี่
มีศพเพื่อนไปดิ
หลบพี่หลบพี่หมึกหลบพี่หมึก
พี่ชาย
พี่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 อะไรพี่อะไรกากไอ้เหี้ยพี่อะไร
เหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ฟังฟังฟังเหี้ยมึงเอาเรื่องนอก
คุยอะไรสัตว์
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
พี่ก๊อตพี่ก๊อต พี่ตะก๊อต
ศพออกมาดิ
กูรอยิงให้อยู่กูรอยิงให้อยู่ทำไมตัวไม่ลงวะ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
ถีบมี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 ถีบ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  พี่ก๊อตไปไหนพี่ก๊อต
รอตัวเกิดรอตัวเกิดรอตัว
พี่ตะก๊อตไปไหนมันโดนผมด้วยพี่ก๊อตโดนผมด้วยพี่ก๊อตไปไหน พี่ก๊อตไปไหนพี่ก๊อตพี่หลิมพี่ก๊อตพี่ใหญ่ผม ถีบพี่ถีบพี่ถีบ
มึงฟังกูดิมึงได้ศพมึงออกไปมึงจะเอาศพมากองทำเฮียอะไร
แล้วสอบดิสอบดิพี่ อะไรเนี่ย พี่ก๊อตไปไหนพี่ก๊อต
เฮ้ยไอเบมึงตั้งใจดิคุย ตาย
ได้ออกไปไอ้เขียวได้ออกไปกูเกรงใจแล้วนะแต่เจอเงี้ยอ้วนไหน
กูอยากโดนฆ่ามาดิมาดิมาดิกูอยากโดนฆ่ามาดิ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 
จัดไอ้เหี้ยด่าโดน
ควายตายดิควาย
ได้ตัวออกไปได้ตัวออกไปได้ตัวออกไป
ได้ตัวออกไปไอ้เหี้ยด่าหลุดคุยไอ้นาทุเรศไอ้เหี้ยด่าหลุด
ปิดตัวชุบปิดมีดปิดตัวชุบล้มดิควายปิดมีดปิดตัวชุบกันกินนะปิดมีด
ไม่พี่คำถามคือกูไปไงกูรถกูพัง
โอ้ยเหี้ยเพื่อนอยู่ในนี้สัตว์
เนี่ยพี่ก๊อตผมไม่น่าเล่นกับพี่เลยพี่ก๊อตผมโดนด่าฟรีนะโอ้
มึงด่ากูเหี้ยก๊อตอยู่เลยสัตว์เอ้ยพี่เหี้ยเด็กเหี้ย
อยู่ข้างหลังยิงปืนมาให้หน่อย
ไปใคร
พี่พายพาพี่พายพาวันนึงพี่พายพามาดิพี่เจ็บไปพาหน่อยไปพาหน่อย
ขึ้นมาขึ้นมา
ล็อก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 
เฮ้ยเหี้ยแม่งแบบไอ้เหี้ย position เราโคตรเหี้ยกูพูดตรงๆเลย position เหี้ย
คอยพูดมึงบ่นเชี่ยอะไรฮะไอ้ไต่เด็ก
มันไม่ได้แล้วแม่งมันกักเราฝ่ายเดียวอ่ะไอ้เหี้ย position เหี้ยจริงไอ้เหี้ยเอ้ยกูเซ็งมากกูไอ้กูปวดหัวเลยกูมึนตึ๊บ
เอ้ยข้างในยังเหลือนะเว้ย